ย แต่มาดูเรื่องนี้จะคุ้มมากเพราะน่ารักอย่างแรงอ่ะ
ครับ
อย่างแรงอัน
อย่างไร
แลตา
อะไร
แลจากแม่นางเอกนี่ อันนี้ลูกสาวนะนู้นลูกบ่าวอ่ะ
เออ
เป็นนักร้องทั้งคู่อันร้อย
ร้อยไหม
ร้องให้ฟังทั้งเรื่องเลยค่ะแม่
แลจากแม่นี่ร้อยพอได้
อย่างน้องเปาเป็นนักร้องเรื่องนี้จะได้แบบว่าเห็นการร้องเพลงของน้องเปาไหม
ขอบคุณนะคะ
มีแน่นอนค่ะในเรื่องการร้องเพลง เราขออุบไว้ก่อน
เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปถ่ายกันที่ใต้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เดือน
กันยา
กันยาทั้งเดือนนะครับเราจะยกทีมงานลงไปปักหลักกันที่นครศรีธรรมราชนะครับก็ไปดูปลาโลมาสีชมพูกันที่ขนอมสิชนนะครับสถานที่สำคัญหลายๆแห่งเลยนะครับอย่างที่บอกครับ
จะได้ชมกันเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้าง
ก็ต้นปีหน้าแน่นอนครับโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็เรื่องนี้นะครับต้องขอขอบคุณแฟนคลับน้องวัยรุ่นเด็กรุ่นใหม่ที่ทางภาคใต้นะครับเดี๋ยวขอแนะนำนิดนึงน้องจัสมินมาเลยลูกนะครับเน็ตนี่ทางภาคใต้น้องพีเจฝรั่งแรงใต้มาเลยลูก ถักไทยเป็นภาษาใต้
สวัสดีครับผม
เดี๋ยว
ชื่อพีเจครับ
สวัสดีแฟนๆ
สวัสดีครับผมชื่อพีเจนะครับมาจากสงขลา
มาจากสงขลา มาจากไหนลูก
มาจากภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตแล้วก็จะมีแก๊งสาวสาวสี่สาวนะครับซึ่งสี่เหม็นที่บ้านคนใต้เขาเรียกกันว่าเม่นโชเม่นหมากมีลูกตอนอเลี้ยง
ลูกเนียง
ชะอม
แล้วก็ลูกเนียง
ลูกเนียงครับฝากด้วยครับ
คนใต้หมดเลยเนาะ
คนใต้หมดเลยเรื่องนี้แม่บางคนไม่รู้ว่านางเอกฝาดฟ้าหน้าดำคนนี้ของเราคนที่ไหนน้อง
คนนครค่ะ
แรกตายนิดฝากด้วยฝากตัว
ค่ะก็เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยที่
ได้แรงตาย
ได้มาเล่นเป็น
ตัว
หนังใต้ได้พูดภาษาใต้พูดภาษาถิ่น ซึ่งรู้สึกว่าดีใจมากค่ะขวัญก็เล่นละครมาหลายปี แต่ไม่เคยมีโอกาสได้เล่นหนังหรือว่าละครที่แบบได้พูดภาษาถิ่นภาษาใต้เลยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เราได้พูดจริง ๆ แล้วก็ รู้สึกว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์บ้านเกิดด้วยจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะน้องขวัญก็เลยรู้สึกว่าดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณพี่ชายนะคะพี่หญิงนะคะ ผู้บริหารทุกท่านด้วยที่ให้โอกาสนะคะ แล้วก็เชิญน้องขวัญมาร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยค่ะ
แต่คนแรกคนเดียวที่ติดต่อตั้งแต่ทีแรก บิวกัลยาณีมาเลย ซึ่งเราฟังเพลงเขาร้องแล้วเราชอบมากถือเพลงไล่ร้องให้นิดนึง
แล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนราไปเจอสาวโนราสาวโนราหลายใจ
ไปเจอสาว แต่เพลงเหลืองนี่ชื่อว่า
ค่ะ
ใครหนุ่ย
ไข่หนุ่ยค่ะ
อ่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพี่ยิ่งหรือพี่แฮกนะคะ เพราะว่าเป็นนั่งเรื่องแรกที่เปิดบริสุทธิ์ ของบิวกัลยาณีก็คือแสดงนั่งเป็นเรื่องแรกค่ะ แล้วก็ พระเอกที่มาคู่กับบิวกัลยาณีก็คือพี่เยินก็คือบาวีนั่นเองนะคะ รับรองว่า หาขี้แตกขี้แตนแน่นอน เพราะว่าเป็นการ ได้แสดงครั้งแรกแต่ก็ได้รับบทก็คือเด็ดเลยค่ะ
นะ
ฝากพี่ๆน้องๆไว้กันนะคะ ฝากพี่ๆสื่อมวลชนฝากไว้ด้วยสำหรับนั่งเรื่องนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
สุดท้ายครับ
อย่างพี่เวสเนี่ยผมเจอพี่บิว ผมดีใจมากเลยนะว่าผมเล่น MV กับพี่บิวเรื่อง
เป็นพระเอก
เข้าวงการครั้งแรก
ใช่เป็นพระเอก MV ใช่ค่ะ
พอดีเลย
ไม่เจอ8 ปีแล้วครับ
ได้แต่เรามีพระเอกนางเอกอีกคู่หนึ่ง เมย่ากับโดกเด็กคู่นี้ขอฝากไว้ในดวงใจมาเลยเลยมาเลย ขอฝากพระเอกนางเอกน้องใหม่ด้วยนิดนึงเมย่า
น้องลองถือ
ฝากเนื้อฝากตัว
ผมก็
พูดเลยครับ
ก็ฟังในฝากตัวกันนะครับจะเป็นน้าไม่ในวงการ
เออ
ยิงเลยครับเป็นอนาคตครับ
เมย่าพูดดิ
อนาคต เนี่ยกับเพื่อนผมกับ นุกแน่นอนกับไม่นุกไม่ลอย ไม่ใหญ่ก้องปีบ้านปียิ่งกับปันนี้แน่นอน
เมย่าพูดดิ
ก็เป็นคนใต้ค่ะก็เลยได้นั่งเล่นนั่งเหลืองใต้ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ให้นี่เล่นนะครับที่ให้คุณยิงทั้งสองคนเลยก็คือว่าในเรื่องกะสวย ไม่อยากเล่นเลยมาก็คือโสดสวยตาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่เปากับพี่จินเป็นตัวแทนแล้วกันเนาะฝาก
ครับผม
ภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยครับ
ได้ครับได้ครับก็ ครับผมจริงก็อยากฝากหนังภาพยนตร์นะครับ เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับตัวผมมากนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นผมแบบโอ้ชกต่อยยิงปืนในละครทางช่อง 7นะครับวันนี้ผมก็ได้มาถ่ายภาพยนตร์ของรักได้แรงอกของพี่ชายกับของพี่หญิงนะครับ ผมก็รู้สึกแบบดีใจมากๆและอยากให้ทุกคนติดตาม เพราะว่าผมต้องทำอะไรอีกหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นภาษาใต้รำมโนราแล้วก็ต้องศึกษาเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมทุกอย่างกับบทละครของเรื่องนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามครับเพราะว่าเป็นละครที่สนุกครับเป็นแบบเบาสมองครับก็ทุกคนนะครับก็เครียดๆกันมาเยอะแล้วผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาติดตามเรื่องนี้แล้วก็ได้แง่คิดด้วยหลายๆอย่างแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ในหนังด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
แอบ
เดี๋ยวโดนนะผม
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะโอเคค่ะ
เอาเลย
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเป็นเรื่องแรกในชีวิตเลยซึ่ง เป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากๆแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะที่สำคัญเนี่ยอยากให้ดูมากๆครบรสทั้ง comedy ทั้งแบบ สนุกทั้ง ฮาทุกอย่างคือครบรสหมดเลยค่ะทุกคนอยากให้ติดตามค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
รักได้แรงอก
1 2 3
รักได้แรงอก
พร้อมสิ
3 4ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่ พี่มาพี่หมูก็ชูก็ช่วงปีเทพไปหลวงบางล้อบางลีหนุ่มอื่นมากมีไม่เคยสนใจ